มาดูกันที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับซึ่งยืนยันนะครับว่าการจ่ายเงินในโครงการรับจำนำข้าวนั้นจะเป็นไปอย่างโปร่งใสและก็เป็นไปตามลำดับของใบประทวนนะครับขณะที่ประชาชนทั่วประเทศนั้นก็ให้ความสนใจร่วมกันช่วยเหลือชาวนาผ่านกองทุนช่วยเหลือชาวนาโดยมียอดสมทบกองทุนทั่วประเทศแล้วกว่าห้าร้อยล้านบาทครับ ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงให้ความสนใจร่วมโครงการรวมน้ำใจช่วยเหลือชาวนาผ่านกองทุนช่วยเหลือชาวนาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส นายจรุงกู้เกียรติกูลผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธกสเปิดเผยว่าพอใจกับผลการตอบรับของประชาชนที่ให้ความสนใจร่วมกองทุนช่วยเหลือชาวนา ซึ่งในขณะนี้มียอดรวมทั่วประเทศแล้วกว่าห้าร้อยล้านบาท โดยคาดว่ากว่าจะสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้จะสามารถดำเนินการได้ตามเป้าหมายอยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาท และหากกองทุนมียอดรวมถึง หนึ่งพัน ล้านบาทแรกจะนำไปช่วยเหลือชาวนาก่อนโดยทันที อย่างไรก็ตามยืนยันนะครับว่าการดำเนินการของธกส.มีเจตนาที่บริสุทธิ์ในการช่วยเหลือชาวนาอย่างแท้จริง
ก็เลยคิดว่า เจตนาในการช่วยเหลือและตั้งกองทุนเนี่ยเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์จริงๆนะครับเพื่อช่วยเหลือชาวนาจริงๆไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงไม่ได้ช่วยข้างใดหรือข้างหนึ่งนะครับแต่ทุกข้างนะครับคิดว่าอยากจะช่วยเหลือชาวนาก็มาลงในกองทุนนี้ได้อย่าคิดแบ่งข้างแต่ว่าวันนี้ชาวนาเขาเดือดร้อนเขาเดือดร้อนจริงๆอย่างที่เราเห็นกันอยู่วันนี้เพราะทุกคนก็ร้องเรียกจะให้ช่วยชาวนาไม่ว่าทุกพวกทุกกลุ่มทุก ทุกมวลชนนะครับแต่พอเราตั้งกองทุนนี้ ก็เราไม่แบ่งนะครับว่าจะเป็น ทางไหนแต่ขอให้มาช่วยกันนะครับเจตนาคือให้มาช่วยกันนะครับ
ขณะที่นายไพศาลพิสุทธิ์วัชรกุลนักธุรกิจที่บริจาคเงิน หนึ่งแสน บาทเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนาในประเภทที่ไม่มีผลตอบแทนนั้นกล่าวว่า ต้องการให้ฝ่ายที่โจมตีการช่วยเหลือชาวนาออกจากปัญหาการเมือง การดำเนินการของธกส.ในครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือชาวนาอย่างแท้จริงซึ่งยังคงมีนักธุรกิจจำนวนมากที่ต้องการร่วมบริจาคเงินผ่านกองทุน
แล้วก็อย่าไปมองว่านี่เป็นเรื่องการเมือง ให้มองว่านี่เป็นเรื่องที่ เรามีโอกาสจะแสดงความบริสุทธิ์ใจที่จะช่วยชาวนาอย่างแท้จริงนะครับ มันสุดแท้แต่การมองนะในเมื่อธกสนี่ชื่อมันก็บอกแล้วเป็นธนาคารช่วยการช่วยการเกษตรนั่นจริงๆก็เป็นเจ้าภาพหลักนะครับแต่ทีนี้บังเอิญมันมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งก็เลยถูกแยกแยะยากนะครับแต่ในฐานะที่ผมเป็นนักธุรกิจนะฮะเป็น ส่วนที่ไม่ฝักใฝ่การเมืองนะผมก็มองว่าในเมื่อถ้าไม่มีเจ้าภาพหลัก ที่จะเข้ามาสะสางแก้ปัญหานี้นะครับแล้วทุกอย่างถูกโยงโยงเป็นการเมืองไปหมดเนี่ยนะครับผมก็ว่ามันก็ความเดือดร้อนมันก็ต่อเนื่องไม่มีสิ้นสุดมันต้องแยกให้ออกครับ
ด้านนายสมศักดิ์กังธีรวัฒน์รองผู้จัดการธกสกล่าวถึงกรณีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดชาวนาในจังหวัดพื้นที่ภาคเหนือจึงได้รับเงินจำนำข้าวก่อนชาวนาในภาคอื่นๆส่วนสาเหตุที่ชาวนาภาคเหนือนั้นได้รับเงินจำนำข้าวก่อนภาคอื่นเนื่องจากผลผลิตข้าวของชาวนาทางภาคเหนือออกมาก่อนจึงนำเข้าโครงการรับจำนำข้าวได้เร็วกว่าและได้รับเงินก่อน ในขณะที่ธกสก็ยืนยันนะครับว่าขั้นตอนการกระจายเงินนั้นมีความโปร่งใสอย่างแน่นอน สำหรับโครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รอบแรกที่ปิดโครงการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีชาวนายื่นใบประทวนกว่า หนึ่งล้านแปดแสน ใบคิดเป็นจำนวนข้าวสาร สี่ล้านสองแสน ตันจำนวนชาวนากว่า แปดแสนห้าหมื่น รายหรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบ ของมูลค่าใบประทวน